ก็คือมีญาติเขาขายไก่ปิ้งแดง แม่ก็พูดเรื่องนี้ให้ฟังบ่อยมาก พี่เขาเนี่ยขายไก่ปิ้งนะ ขายดีมาก มีลูกค้าแบบเข้าคิวยาว เหมือนเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาเองอะค่ะ ในวินาทีนั้นเราก็คือได้ชื่อเรื่องเลยค่ะ ก็เลยเป็นย้อนเวลามาขายไก่ย่าง หนูก็เป็นเด็กเป็นเหมือนนักศึกษาที่อยากหางานทำอยากมีเงินนะคะแต่ว่ามันเป็นช่วงโควิดเราเนี่ยเลือกกลับบ้านแล้วแถวบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่มีงานอะไรให้ทำไม่มีพาร์ทไทม์อะไรให้ทำก็เลยนั่งคิดทุกวันเลยว่าเราจะหาเงินยังไงอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้ไปบ้านยายเนี่ยอยู่ที่อยุธยาค่ะก็คือมีญาติเขาขายไก่ปิ้งแดงแม่ก็พูดเรื่องนี้ให้ฟังบ่อยมากพี่เขาเนี่ยขายไก่ปิ้งนะขายดีมากมีลูกค้าแบบเข้าคิวยาวญาติคนนี้เห็นว่าเออขายไก่ปิ้งดีเขาก็ชวนกันไปขายไก่ปิ้งแล้วแยกกันไปแต่ละที่แล้วแต่ละที่ก็คือขายดีเหมือนกันนะคะ เราเอ๊ะ <laughs> ชีวิตจริงมันก็เหมือนในนิยายเหมือนในนิยายจีนนะเขาทำธุรกิจเองแล้วพอทำได้ดีก็ชวนเพื่อนพี่น้องมาทำในวินาทีนั้นเราก็คือได้ชื่อเรื่องเลยค่ะก็เลยเป็นย้อนเวลามาขายไก่ย่าง ให้เราไปรับไก่ปิ้งมาขายนะคะ เราก็รู้ความสามารถตัวเองนะว่าเราไม่ไหวแน่นอน ให้เราไปขายของอย่างเงี้ยน่าจะเจ๊งอะค่ะอย่างขายไก่ปิ้งเนี่ยมันต้องมีเงินมันต้องมีทุนมันต้องมีร้านมันต้องลงทุนนะคะแต่ว่าแต่งนิยายเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยสำหรับฟอร์นะคะแบบว่ามันสามารถแต่งได้ที่ไหนก็ได้แต่งในโทรศัพท์ก็ได้อย่างค่าไฟเนี่ยเราเราก็จ่ายประจำอยู่แล้วไม่ต้องจ่ายเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าแต่งนิยายค่ะเราก็เป็นคนอ่านนิยายอยู่แล้วเราก็ติดตามเพจนักเขียนเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นสัมภาษณ์ของนักเขียนก็จะขึ้นมาตลอดนะคะเหมือนรู้ว่าเรากำลังคิดหาจะทำอะไรอยู่ก็เหมือนจะขึ้นมาตลอดเลยว่าแบบเออเขียนนิยายได้เงินนะเราก็เห็นแล้วเราก็เก็บมาคิดไว้ในใจตลอดมันมันก็เก็บสะสมมาค่ะเหมือนเราก็รู้ว่าเนี่ยขายนิยายได้เงินแล้วเราก็ประจวบเหมาะกับที่ว่าเราได้แรงบันดาลใจทุกๆอย่างเข้ามาค่ะได้ชื่อเรื่องมาแล้วอย่างเงี้ยถ้าลองเขียนไปยังไงมันก็ไม่เสียหายถูกไหมคะอย่างเขียนนิยายเราก็ไม่ต้องเสียเงินเขียนนิยายไม่ต้องเสียค่าที่จองเว็บไซต์เด็กดีเพื่อไปเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ได้เสียอะไรเลยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าขายได้อะมันก็ดีแต่ว่าถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เป็นประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่มีอะไรเสียหายเลยเราก็เลยแบบว่า โอ้โหทางมันสะดวกขนาดนี้แล้วอะค่ะเราเราก็ต้องเอาแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเอาประสบการณ์เอาเรื่องใกล้ตัวเรามาเขียนเนี่ยมันเขียนง่ายกว่าเดิมเพราะว่าเหมือนเราได้เห็นมาด้วยตาตัวเองแล้วค่ะมันก็เลยแบบว่าเขียนง่ายแล้วก็เหมือนนักอ่านจะชอบด้วยนะคะเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะเรื่องใกล้ตัวเราอ่านเราเหมือนรู้อะค่ะเหมือนเวลาบรรยายรสชาติไก่ย่างเราก็เราก็เขียนบรรยายไปนั่นแหละแต่คนอ่านพออ่านแล้วก็เหมือนจะได้กลิ่นได้รสได้แบบความรู้สึกมาแค่อ่านเราก็แบบก็รู้สึกแล้วอะค่ะตอนนั้นเราลงแค่แบบว่าอาทิตย์ละตอนเองค่ะ ตอนลงขายเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่รวดเร็วมาก มีนักอ่านเหมือนคอมเมนต์อาทิตย์ละตอนอ่ะมันไม่พอนะ ตามอ่านอาทิตย์ละตอนมันนานเกินไปอะค่ะ ลงขายตอนล่วงหน้ามาเลยก็ได้ เดี๋ยวจะซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย เออ เนี่ยนักอ่านเขาพูดอย่างนี้มาแล้วนะอะไรเงี้ย เออเขาขอมาแล้วเราจะไม่ให้ได้ยังไง ขายวันแรกเนี่ยเราก็ขายได้ร้อยกว่าบาทแล้วอะค่ะ ขายสองเหรียญนะคะ สองเหรียญก็หนึ่งบาท เราขายนิยายตอนละหนึ่งบาท ซึ่งเป็นนิยายอ่ะเป็นขายตอนล่วงหน้าที่แบบรออ่านฟรีก็ได้ แต่นักอ่านก็ยังสนับสนุนกันเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบว่า โอ้ เส้นทางรวยนะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งบาทก็ยังยอดก็ยังได้เท่านี้เลยอะค่ะ พอเดือนที่สองมาเนี่ย มันก็ถึงหมื่นเลยอะค่ะ เราก็แบบโอ้ ก็คงไม่ไหวแล้ว เราก็คงต้องบอกแม่อะค่ะเราก็กำเงินไปบอกแม่เนี่ยว่าเราทำงานได้เงินมานะ แม่ก็คืองงอะค่ะว่าเอาเวลาไหนไปทำงานวะ เอาเวลาไหนไปหาเงินมาถึงแบบว่าได้เป็นเงินเป็นก้อนเป็นหมื่นขนาดนี้ค่ะ พอแม่เห็นว่า <laughs> มันเป็นเงินแบงค์พันหลายๆใบอะค่ะ แม่ก็เดินมาหอมแก้มเลย <laughs> ครั้งแรกเนี่ยต้องหลายปี แล้วเราก็ถึงค่อยบอกแม่ไปว่าเนี่ยเงินที่ได้มาขายนิยายนะ เขาบอกว่าเนี่ยขายเป็นตอนๆ ตอนละประมาณหนึ่งบาทตอนแม่ได้ยินแม่ขำมาก แม่หัวเราะว่าขายตอนละหนึ่งบาทมันได้เงินเป็นหมื่นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราบอกใช่เนี่ยได้เงินเป็นหมื่นเลย แม่ก็มันก็รู้สึกภูมิใจในลูกแล้วก็รู้สึกขำด้วยค่ะว่าขายนิยายตอนละบาทมันได้เงินเป็นหมื่นเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ